ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้งกันไปที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ค่ะในโพสต์ของ Facebook กันนะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะคะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้กันได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM-TH กันแล้วนะคะ สำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ การสมัครสมาชิกนะคะ ง่ายมากๆเลยให้เรากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail กันไปได้เลยนะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มแชร์โพสต์นะคะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก็ลองอ่านดูนะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้ค่ะ รับรองทุกลิงก์นะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้นะคะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยที่สำคัญนะคะ โพสต์ของเราต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะ และคลิกอ่าคัดลอกลิงก์ตรงแถบตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือจะคลิกที่แชร์โพสต์ค่ะ เลื่อนลงมาค่ะ คัดลอกลิงก์มาเลยนะนำมาใส่แท็บได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ปริมาณค่ะ วันนี้เราจะเพิ่ม หนึ่งร้อย ให้ดูนะคะ ข้างล่างค่ะก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดอ่าห้าช่องทางตรงนี้ด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกก็จะเป็นชิวเพย์นะคะแล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกที่การจ่ายของเราได้เลยเนาะก็สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นกันตามนี้กันได้เลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็นำลิงก์ค่ะจากอั่งเปา Wallet นะคะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นอ่าคริปโตเป็นการโอนเงินระหว่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็อ่าใส่จำนวนเงินตรงนี้เนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้ค่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็น True Money Wallet นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ ข้างล่างตรงนี้เนาะก็จะเป็นค่าธรรมเนียมยอดรวมทั้งหมดค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น Binance นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้ค่ะ ส่วนขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครเนาะที่เข้ามาใช้งานใหม่ค่ะ อาจจะอยากทดลองใช้เว็บไซต์กันก่อนนะคะ ก็สามารถมารับของขวัญฟรีๆได้จากเมนูรับของขวัญอยู่ตรงนี้เลยนะ ของขวัญที่แจกฟรีณตอนนี้ค่ะ คือของขวัญจาก TikTok ฟรีนะคะ ก็จะมีอยู่สามโหมดตรงนี้ค่ะ ให้เราได้ทดลองใช้กันแบบฟรีๆกันไปได้เลยเนาะ ของขวัญนะคะ ก็จะมีการอัปเดตทุกๆหกชั่วโมงให้เราด้วยนะคะ ไปดูเมนูต่อไป ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเราค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดเนาะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์นะคะ ออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ก็จะมี สอง ตัวเลือกนี้เลยค่ะ ก็จะมีตัวช่วยเหลือกับแอดไลน์นะคะ ตัวช่วยเหลือค่ะ เราก็จะมาเลือกเรื่องตรงนี้เนาะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปนะคะ พบปัญหาอะไรค่ะ แล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถที่จะแตกไฟล์ตรงนี้นะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยเนาะ แล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์กันด้วยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ ไปดูยอดแชร์โพสต์ของเรากันเนาะโพสต์นี้นะคะ ยอดแชร์อยู่ที่ หนึ่ง ครั้งอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดแชร์ของเราค่ะ จากเดิมมีแค่ หนึ่ง ครั้งเองเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้งกันไปที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะอาสั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะ เมื่อกี้เรากดสั่งซื้อกันไปไม่ถึง สองถึงสาม นาทีกันเลยนะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนาะเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ และทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม-ที เอช ค่ะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะลองเข้ามาใช้ค่ะลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราก็ได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะ หากวันนี้ผิดประการใดไปค่ะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ